เนาะทั้งท่านจะ
วันนี้ทำอะไรครับคุณแม่
โวหาร
เก็บขยะครับ
โอ้
ขยะอีกแล้วเอามายัดใส่ต้นไม้แม่นะคะ
ลองสักเครื่องเสียงเอาสักสองโตเด้อไม่
ยัดใส่ต้นไม้
นะให้มีสักสองตัวเนาะ
ทั้งๆที่ถุงดำก็มี
สองตัวเพราะว่าตัวหนึ่งนั้นก็จะให้
ไปเดินดูสิลูกมีตรงไหนอีกขยะเยอะอีกไหม
ทางครูบาอาจารย์อีกตัวหนึ่งจะให้
นะครับ
แม่เห็นเยอะ
เดินนะครับ
พิธีกรเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ ช่วยกันเนาะพี่น้องเฮาผู้ทำมาค้าขายเด้อช่วงนี้
ครับตรงนี้ก็เอาวางไว้แบบนี้นะครับ
อยากได้บุญหลายอยากได้บุญมากเนาะ
เราก็ไม่มีเวลาจะมาเก็บนะครับ
แม้จะทุกข์จะยากจะลำบากก็อย่าทิ้งคุณงามความดีเด้อพี่น้องจะได้มีบารมีเหมือนกับทางลุงพล
ก็ มีถุงดำให้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ ก็
นี่นะลุงพลท่านเป็นผู้มีสัจจะ
ตรงนี้ด้วยนะครับ
สัจจะนั้นสามารถเอิ้นน้ำอยู่ในห้วยขึ้นมาได้สัจจะที่ว่า
เขาก็จะอ้อมแอมแบบนี้แหละครับวางไว้นี่ นะ แล้วส่วนข้างในก็
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญก็เจริญจริงๆนี่เขาเรียกว่าสัจจะ
แถวนู้นเลยครับเต็มเลย
สัจจะนี้ดึงทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยคนที่อยู่ในมุมไหน
ตรงนั้นตรงนี้นะครับ รถทางนู้นก็
ในโลกนี้มาได้หมดในน้ำอยู่ในทะเลถ้ามีสัจจะบอกว่าให้แห้งก็จะแห้งโดยทันทีครับ
มีนะครับ แต่ถ้าจุกๆเลยก็คือ ตรงนี้ครับแต่แถวนี้
เขาเรียกว่าสัจจะนี้
เขาก็จะคิดว่าเป็นที่กองขยะนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับ
มี เหนือกว่า
เขาก็จะมา
เราบ่เคยเห็นบางคนบ่เคยเห็นพลังสัจจะเมื่อนี้ได้เห็นแล้ว
ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ป้ายก็ติดไว้ตรงนั้นแล้วนะครับ ว่า
เป็นว่าพลังสัจจะแน่นอน
ห้ามทิ้งขยะ แล้วผมก็บอกหลายครั้งแล้วว่า
พี่น้อง ถ้าว่าไม่ลองไม่รู้
ทิ้งขยะให้เป็นที่ไหนนะครับเขาก็แบบ
ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำก็ไม่เป็นนะครับ
วางไว้อะไรแบบนี้นะครับ
พลังแห่งคุณงามความดี
ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ
นี่แหละพลังแห่งบุญญาบารมี ที่ลุงพลได้สะสมบางคน
ก็ บาง
ลุงพลสร้างคุณงามความดี
คนมาก็ ทิ้งเลยนะครับ
แน่นี่แหละเพิ่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ
บอกเขาก็ไม่ฟังนะครับบางคน สตางค์ครับมาเลยวันนี้จะมาทำอะไรน้องบูม
วันนี้เอิ้นว่า หนาแผ่นผ้าตอนน้อย
อะไรนะ
ทยอย
ช่วยเก็บขยะเหรอ
คน
ตั้งนะตั้งจะทำอะไร
อยู่
เก็บขยะ
เก็บขยะเหรอ
ขาย
บุ้ม
เอ้ย
เป็นอะไร
มาเก็บ
เห็นแล้วบ่คุณงามความดีของเพิ่น
นะ
คุณงามความดีของทางลุงพลพืชก็ชื่นชมพระพรหมนั้นสรรเสริญได้
เราก็จะไปดูคุณแม่ต่อนะครับ ไงแม่
เนาะ
อะไรครับ
เทวดาก็เยิน้ยอเนาะพ่อแม่
โอ
ขยะเยอะไหมคะพี่อ้วน
ก็รักใคร่
เยอะมากเลยครับ
นี่แหละ
เยอะมากใช่ไหมคะ
ผู้น้อยก็ห่วงใย
โอ้ตรงนู้นเรายังไม่ไปดูเลยนะครับ ตรงนู้นก็เต็มเลยนะครับ
ผู้ใหญ่ก็ห่วงหาเนาะลุงป้าก็คิดถึงเนาะเด็กน้อยก็ลาเริง
ตั้งมาถุงตัวนี้เธอหน่อยว่า เก็บมาให้ถือไม้หน่อย
มาตั้งมาเก็บตรงนี้เร็ว ระวังระวังลื่นระวังลื่น
ของลุงพล พี่น้องเนาะ
นะครับ
ไม่มองกันบอกเขาอ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่าวะ
ที่เพิ่นได้ ขอให้
เนี่ย
มีนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ทิ้งตรงนี้เลยนะ
ความ
แม่
ครับ
ทุกป้ายนะคะ
ยา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปิดไม่ให้รถเข้ามาจอดแล้วนะคะ
มาทางนี้ครับมาทางนี้มองมาทางนี้
อย่าดราม่านะคะทุกท่านค่ะอย่าดราม่านะถ้านิวปิดสวน
มองมาทางนี้
<laughs>
ขออภัยจริงๆนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ไหวค่ะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
อยากร่ำรวยอย่าปะความ
เก็บเลยลูก
ตาเก็บเร็วเก็บเร็ว
ลืมตามศาสนา
อันนี้นะแค่เศษส่วน10นะ
บ่ให้ปะเนาะแต่เอ้ยทำบุญ
ตรงนั้นนะตังตรงใต้รถเขา
แม่ด้านหลัง
ไม่เคยขาดตักบาตร
ระวังนะระวัง
แม่ครับ
เป็นประจำเด้อพี่น้อง
ด้านหลัง
นะครับ
นี่แหละเป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับพุทธศาสนา
ไหนครับพี่คุณสตางค์ไหน อยู่ตรงไหนก็
ทางลุงพลก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับพระศาสนาพี่น้อง
แล้วก็ถ้าทิ้งก็เป็นทิ้งเป็นที่ก็ได้นะครับแต่ก็ ที่แบบนี้มันก็หมามันก็จะมา
และบุญบารมีเราจะไม่มีตกสักวันนี้
ลากไปทางนู้นทางนี้นะครับมันก็เกิดการเน่าเสียบางครั้งนะครับ
บุ๊กตีถุงให้พี่ตีถุงให้พี่
ก็จะเสมอ
ตีสองมือทำอย่างนี้
บางคนก็ซื้อส้มตำมากินก็
เอามือตรงกลางเอามือตรงกลาง
บุญเป็นเครื่องประคับประคอง
วางจานไปตรงนู้นตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะว่า
บุญนี่จะประคับประคองให้ชีวิตของเรา
ซื้อมาเจ้าไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ
มาช่วยก่อนมาถือให้พี่ก่อน
อยู่เย็นเป็นสุข นี่
นะคะเอาไปทิ้งเลยพี่เอาไปทิ้งเลยค่ะ
บ่มีใครที่เห็นว่าโอ้ยบ่คิดเนาะลุงพลที่ได้
ฮะ
ในสวนไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะคะ
มื้อนี้ ลุงพลที่มาถึงมื้อนี้บ่มีใครคิดใครพ้อใครถึงด้วยสัจจะบารมีเนาะนี่แหละเห็นแล้วพลังแห่งสัจจะ
กรุณาอ่านป้ายด้วย
ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ในสมัยพุทธเจ้ามันจะมีแม่ยิ่งผู้หนึ่ง แม่ยิ่งผู้นั้นมันเป็นนิทานในพระไตรปิฎก พระเจ้าตูเสเพิ่นก็โอ้ยผัวกับไปเฮ็ดงานคือจังหวัดศรีพ้นมโนล่าฟ้ากันไปออกทัพจับศึก
อืม
บุกเสือเหนือไต่เนาะไปสู่กันปกป้องบ้านเมือง
ไป
ให้ผ้าเหลืองได้อยู่อาศัยให้เป่าไผ่ได้ร่มเย็นเนาะคนเบา
ฮะ ตรงนี้ก็เต็มเลยนะครับ ฮะ
บัดนี้จังได พอไปปุ๊บทั้งไปตกทั้งนอกทั้งในก็เกิดศึกทันทีเนาะ
อะไรครับคุณหมา อืม
อันนี้ก็คือกันมันเป็นนิทานธรรมพี่น้องมันก็เป็นข้อคิดเป็นคติเตือนใจเนาะ
อืม
วันนี้อันนี้คือกันนิทานเรื่องนี้ นางนิโรธ
อืม
กี่นาทีแล้ววะ
เราอยู่กับ
อ่า
ปู่ย่าผัวเราไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างบ้านต่างเมือง
ดูสินี่
ก็เจ้าก็ว่าเรานะมีชู้
จะนอนขึ้นกันเลยโน่เสานั้นอีก
ตูใส่เรา เราบ่ได้เป็นแนวนั้นเราบอก
แขวนตามเสาก็มี
บ่เชื่อ
อีกนะครับ
นะคะ
เจ้าต้องเป็นว่าผัวเจ้ามาจะให้ตัดข้อทันทีเราก็โอ้ยเราก็คิดหยังก็บ่ออกเนาะคิดบ่ออกบอกบ่ได้บอกไม่ตายเราก็ยากเราก็
เออ เป็นรุ่นน้องก็เก็บช่วยกันนะครับ
โอเคจบคลิปเลยครับ
ว่าถ้าจังสั่นอะ
ครับ
พอจะตั้งสัจจะอธิษฐาน
ท่านใดเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe
อย่าดราม่านะคะ
เพื่อ
ขอให้ไหลขึ้นฝั่ง
คลิปนี้ไม่ได้ดราม่านะคะเราแจ้งไปแล้ว
น้ำไหล
เราจะไม่ดราม่ากันในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่
ว่า ไหลขึ้นมาเทิง
ขอบคุณครับ
ะ